กราบสวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านนะคะ ปีรณิดาเพียรโคกรวดค่ะ วันนี้ก็ขอโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ในทางธรรมนะคะว่า ของตี้นั้นใช้หลักการใดบ้างในการที่เอามาสั่งสอนจิตใจตัวเอง ตี้ก็ขอเล่าย้อนไปนิดนึงนะคะว่าตี้นั้นไปบ้านพี่วันด้วยที่พ่อป่วยค่ะ แต่ก็เอาน้องแนนไปด้วยและผลปรากฏมาเจอที่ว่าน้องแนน อายุสั้นค่ะ ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าโอ้หัวใจสลายเนาะคนเป็นแม่พี่วันถามว่า คุณแม่จะกรรมฐานช่วยต่อชีวิตให้ลูกได้หรือไม่ ตอนนั้นก็มุ่งมั่นมากเลยก็บอกน้องแนนว่า น้องแนนต้องทำนะสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน ไม่อย่างนั้นแนนก็จะไม่ได้อยู่กับแม่นะตอนนั้นก็ทำอยู่ประมาณ สองสาม เดือนต่อมา พี่วันก็บอกว่าน้องแนนอายุเจ็ดสิบเก้าปีนั่นแปลว่าเราต่ออายุน้องแนนได้สำเร็จแล้ว ความดีใจมันก็ขึ้นมาแทนที่ จนความรู้สึกกลัวตายอ่ะที่เคยคิดว่าลูกจะต้องตายอ่ะ มันก็ค่อยๆคลายไปค่อยๆหายไป ทำให้เราลืมความตายพิจารณาความตายไปชั่วขณะ หลงระเริงไปแป๊บนึงนะคะอธิษฐานเหมือนกันนะคะอธิษฐานไม่ขอเกิดขอชาติสุดท้าย แต่อาจจะทำได้เฉพาะที่ปากเราอะอธิษฐานทางปากเราอย่างเดียว แต่จิตจริงๆนะมันก็ยังเพลิดเพลินทางโลกอยู่ จนกระทั่งต่อมาก็เจอว่า น้องแนนเป็นโรคซึมเศร้า อ่าตอนนี้เรียกว่าคลื่นสึนามิเลยนะคะ คลื่นสึนามิซัดเข้าบ้านตี้เลยนะคะตอนที่น้องแนนเป็นโรคซึมเศร้า และ ตี้ก็ไม่สามารถที่จะทำใจ ยอมรับได้ในเวลานั้น ตี้ก็โวยวายตีอกชกตัวร่ำร้อง และทุกข์รู้สึกว่าทุกข์ทุกข์มากเลยทุกข์มากเลยในเวลานั้นที่ลูกเป็นโรคซึมเศร้า มันกระมันกระเพื่อมมันสะเทือนทุกครั้งเลยมันไม่ใช่แค่กระเพื่อมนะคะมันสะเทือนทุกครั้งแผ่นดินไหวทุกครั้ง ที่น้องแนนกินยาฆ่าตัวตาย แผ่นดินไหวทุกครั้ง ที่ น้องแนนทำร้ายตัวเอง เวลาที่เกิดตอนนั้นน่ะ ถามว่าตี้จะมานั่ง ยุบหนอพองหนอ พุทโธนะมะพะทะ มันทำได้ไหมล่ะ แผ่นดินกำลังสะเทือนอยู่ที่บ้านตี้พายุกำลังเข้าที่บ้านตี้ ตี้ทำไม่ได้ตี้ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เหมือนคนกำลังจมน้ำอ่ะแล้วบอกว่าว่ายน้ำเป็นไหม อ้าวเดี๋ยวจะสอนว่ายน้ำนะหายใจแบบนี้นะอ่าตีเท้าอย่างนี้นะมันว่ายได้ไหมคะ มันว่ายไม่ได้มันทำไม่ได้ตอนนั้นน่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าตี้ก็อยู่กับความทุกข์ที่ยาวนานมาก ทุกข์ที่บอกใครไม่ได้ และที่สำคัญต้องปิดบังแม่ด้วย ทุกครั้งที่พาแนนไปโรงพยาบาล ทุกครั้งที่แนนทำร้ายตัวเอง ตี้ก็ต้องปิดบังไม่ให้แม่รู้เด็ดขาด เพราะว่าแม่จะมีอาการหนักที่สุดเลย แม่อาจจะช็อกหรือหัวใจวายตายเมื่อไหร่ก็ได้ มันก็เป็นความทุกข์ที่สะสมสะสมมาแล้วก็ ออกจากทุกข์ไม่ได้ ต้องบอกเลยว่าออกจากทุกข์ไม่ได้ ไม่รู้จะทำ แล้ววันหนึ่งพ่อก็บอกตี้นะว่า ให้พิจารณาว่า ลูกไม่ใช่ลูกไง เมื่อไหร่ที่ลูกไม่ใช่ลูก เราจะไม่เจ็บ บอกตามตรงนะคะว่า จะบอกว่าน้องแนนไม่ใช่ลูก ทำได้ไหมอ่ะ ทำไม่ได้ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ยังเจ็บ เจ็บทุกครั้ง แต่วิธีการของตี้ก็คือก็ค่อยๆสอนจิตนะคะ เราสามารถที่จะค่อยๆสอนจิตเราเรื่อยๆเรื่อยๆ วันนี้มันไม่ได้ พรุ่งนี้ก็เออดีขึ้นมานิดนึงก็ยังดี ก็ค่อยๆสอนจิตตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ให้เห็นทุกโทษภัยของการเกิดทุกเมื่อไหร่พิจารณาเมื่อนั้น ก็ต้องเรียกว่าของตี้ก็จะเรียกว่าพิจารณาจากสภาวะทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง พิจารณาทำเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น ซึ่งบางคนอาจจะ จากภาพพระ นะอนุสติสิบ พิจารณาความตายพิจารณาโน่นนี่นั่นตี้ไม่ต้องไม่ต้องพิจารณานะคะ มันกระโจนเข้ามาให้ตี้สัมผัสได้รู้สึกว่านี่ไงความตายเป็นแบบนี้ไง ยังอยากเกิดอีกไหม เออเกิดมาแล้วต้องทุกข์แบบเนี้ยเอาอีกไหม ตี้ก็ค่อยๆสอนสั่งจิตตัวเองนะคะว่า เกิดเป็นทุกข์นะอย่าเกิดอีกอย่าเกิดอีกทุกข์เมื่อไหร่พิจารณาเมื่อนั้นค่ะ แล้วก็มีเพื่อนส่งคำส่งคำของพระอาจารย์ไพศาลให้ดูนะคะบอกว่า เตือนใจตัวเองว่า เมื่อเวลาเจอทุกข์อย่าทุกข์ฟรี มันต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่ง จากความทุกข์นั้น คำสอนของ พระไพศาลวิสาโลค่ะ เป็นคำสอนที่ ถูกจริตตี้มากเลย เมื่อเวลาเจอทุกข์อย่าทุกข์ฟรี ให้พลิกทุกข์นั้นนะคะ กลับมาสอนตัวเอง มาเตือนตัวเองว่ายังอยากจะเกิดอีกไหม ไอ้ที่กล่าวคำอธิษฐานเปล่าเปล่าเปล่าทุกวันทุกวันไม่ขอเกิดอีกแล้วขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย มันทำได้แต่ปากจิตมันยังไม่ยอมรับ ตีก็ต้องพิจารณาไปเรื่อยๆพิจารณาจนจิตมันเบื่อ จิตมันเบื่อเมื่อไหร่อ่ะ มันก็จะรู้ตัวเองนะคะ เราไม่สามารถไปสั่งจิตให้มันเบื่อได้ แต่เราสามารถฝึกจิตเราเนี่ย ซ้ำๆซ้ำๆว่าเบื่อเถอะเกิดแล้วมันทุกข์อย่างเงี้ย จะเกิดอีกไหม การพัฒนาจิตเรานะคะ ฝึกจิตเรามันก็เปรียบเสมือน เปรียบเสมือนเราปลูกต้นไม้ เราไม่สามารถบังคับให้มันออกดอกออกผลได้ตามที่ใจเราปรารถนา เรามีหน้าที่รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ให้ต้นไม้มันโต วันหนึ่งที่ต้นไม้มันโต มันสมบูรณ์เต็มที่นะคะ ต้นไม้มันจะออกดอกออกผลของมันเอง นิพพานก็เช่นกันค่ะ เราไม่สามารถบังคับนิพพานให้เกิด ให้เกิดกับจิตของเราได้ แต่เรามีหน้าที่ฝึกจิตของเรา ฝึกจิตของเราให้รู้ว่า เกิดอีกไหม เกิดเมื่อไหร่ก็ทุกเมื่อนั้นนะ ไม่ว่าจะเกิดเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ก็มีความทุกข์ ก็ยังต้องทุกข์กับสังขาร ทุกข์กับความทุกข์อะไรอีกมากมายก่ายกองนับไม่ถ้วน ยังจากจะเกิดอีกไหมอ่ะ เกิดเมื่อไหร่แล้วทุกข์เมื่อนั้นน่ะ ไม่ว่าจะอธิษฐาน แล้วหรือไม่อธิษฐาน อย่างเช่นบางคนบอกว่า ไม่อยากอธิษฐานว่าขอชาติสุดท้ายเพราะกลัวความทุกข์ และ ไหม คุณยังจะเสียเวลาทุกข์ฟรีเจ็บตัวฟรีอยู่ไหม ตีมาถึงวันนี้ได้นะคะ เจ็บจริงค่ะ น้ำตาไหลจริงร้องไห้จริงกรีดร้องจริง กว่าวันหนึ่งที่ตี้จะ บ่มเพาะจิตตัวเองได้ถึงขั้นที่ว่าวันหนึ่งที่ที่ลูกปาดคอตัวเองปาดแขนตัวเอง กินยาฆ่าตัวตาย แล้วต้องพาลูกไปโรงพยาบาล จิตมันก็ จิตมันเหมือนจะเต็มขึ้นมาว่าอ้าว จริงๆแล้ว ถ้าตายแล้วมันไม่ทุกข์อ่ะ มันก็ตายดีกว่าไหมล่ะ ตายก็ดีเนาะมันก็ขึ้นมา ตายก็ดีเนาะ อืมแล้วพอคิดได้ว่าตายก็ดีเนาะ จิตมันก็ จิตมันไม่เศร้าแล้วอ่ะ อ๋อนี่คือถึงเวลาที่จิตมันเต็มเหรอ จิตมันไม่เศร้าแล้ว นี่ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆสอนตัวเองค่อยๆบ่มจิตตัวเองไป เรียนรู้ไปจนจิตมันเบื่อหน่ายของมันเอง แล้ว วันนี้ก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่า เฮ้ยทำไมทำไมยังทุกข์ไม่จบไม่สิ้นสักทีล่ะ เพราะอะไรแปลว่าอะไร เรายังไม่ผ่านทดสอบหรือเปล่า หรือว่าวิบากกรรม ยังยังเล่นงานเราไม่หยุดอยู่อย่างเงี้ยเพราะอะไร หรือ จิตเรายังยังไม่เข้มแข็ง จึงต้องถูกทดสอบอยู่เรื่อยๆ เหมือนเรื่องราวที่เกิดขึ้นปัจจุบันที่ตี้ขอบุญไปในกลุ่มนะคะ วิธีการที่ตี้ ที่ตี้จะสร้างบุญสู้ตี้ก็สร้างบุญสู้กับวิบากกรรมที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะเห็นตี้สอนทำบ่อยๆนั่นก็คือตี้มองว่า ถึงแม้ใครจะส่งบุญช่วยตี้นะคะแต่ถ้าเราไม่ช่วยตัวเอง บุญถ้าเราไม่สร้างขึ้นมาแล้วใครจะมาช่วยเราได้ ตี้ก็เลยต้องสร้างบุญทุกวันทุกวัน ด้วยการ อ่านธรรมะของสมเด็จพ่อองค์ปฐม เพื่อที่จะเป็นบุญหนุนนำให้ วิบากกรรมต่างๆบรรเทาเบาบางลง และคนหนึ่งที่เจอวิบากกรรมใกล้เคียงกับตี้นะคะอาจจะมากกว่าตี้ด้วยซ้ำคืออาจารย์บุตร อาจารย์บุตรเจอหลักล้านนะคะ ตี้เจอความเสียหายหลักแสน อาจารย์บุตรก็ส่งข้อความของ ใน ติ๊กต็อก ของ อาจารย์เชน อาจารย์เชนพูดว่า นักมวยที่เก่งที่สุดไม่ใช่นักมวยที่หมัดหนักที่สุด แต่เป็นนักมวยที่ทนหมัดหนัก ได้ดีที่สุด ทางโลกอาจจะมองว่าคนที่หมัดหนักที่สุดคือผู้ชนะ แต่ในทางธรรมนะคะ คนที่ทนหมัดหนักๆน่ะได้ดีต่างหากคือคนที่เก่งที่สุด ตอนนี้ตี้ก็อาจจะยังทน หมัดที่หนักยังไม่ได้มันก็เลยต้องมาหมัดแล้วหมัดอีกหมัดแล้วหมัดอีก ส่วนเรื่องของพี่บุตรก็จะเชิญพี่บุตรมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ วันนี้ตี้ก็จะสรุปของตี้สั้นๆแค่ตรงนี้นะคะและก็ฝากย้ำอีกครั้งนะคะว่า เมื่อเวลาเจอทุกข์อย่าทุกข์ฟรีนะคะ วันนี้เรื่องราวของตี้เผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครบ้าง ตี้ก็โมทนาสาธุบุญ กับทุกท่านที่จะได้น้อมนำไปปฏิบัตินะคะ และก็วันนี้หากมีสิ่งใดที่ตี้ได้กล่าวผิดพลาดไป ตี้ก็กราบขอขมาลาโทษด้วยนะคะ และก็ทุกบุญกุศลนี้น้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ถวายต่อพี่วันวชิตาวันชานนท์ ที่เมตตาให้ได้มีเวทีได้สร้างบุญวันนี้นะคะ และก็ขอแผ่บุญนี้ไปถึงเพื่อนกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ท่านที่รับชมรับฟังนะคะและก็ขอให้ทุกท่านได้ ได้พบดวงแก้วให้แคล้วบ่วงมารนะคะ ให้ได้พบพระนิพพาน ได้นิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยกัน ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ